โรงเรียนวัดหนองเก้าข่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สาม บ้านหนองเก้าข่า ตำบลเมืองแฝก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ทั้งหมด แปด ไร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จบถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา แปดสิบห้า ปี ปัจจุบันโรงเรียนวัดหนองเก้าข่าบริหารงานโดยนายพัทยาคำสอน เปิดทำการเรียนการสอนสองระดับ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน โรงเรียนวัดหนองเก้าข่ามีการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา และสามารถบริหารจัดการศึกษาตามระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อประกันคุณภาพการศึกษาตามเกณฑ์ IQA AWARD ซึ่งมีองค์ประกอบ ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนวัดหนองเก้าข่าได้มีการร่วมกันประชุมวางแผนและศึกษามาตรฐานการศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานคุณภาพของสถานศึกษา โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการวางแผนกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาจากการสรุปผลการดำเนินงานโครงการ กิจกรรมในรอบปี มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระยะ สาม ปี และมีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยได้ยึดตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ และตามนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง โดยมีความสอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการในการพัฒนาของโรงเรียน มีการกำหนดเป้าประสงค์ด้านการจัดการศึกษาสอดคล้องกับค่านิยมและความโดดเด่น มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนวัดหนองเก้าข่ามีระบบการขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน มีการนำแผนงานสู่การปฏิบัติ โดยมีการกำกับติดตามตรวจสอบและนิเทศงาน และมีการรายงานความก้าวหน้าของงานเป็นระยะ โดยผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพและสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยออกแบบระบบการบริหารจัดการตามวงจรการทำงาน โดยใช้หลักการบริหารคุณภาพเชิงระบบสู่โรงเรียนคุณภาพ ไฟว์ in วัน Model ตามวงจร พี ดี ซี เอ โดยมุ่งที่คุณภาพของนักเรียนเป็นสำคัญตลอดทั้งประสิทธิภาพคุณภาพของครูผู้สอน ความสำเร็จที่เกิดกับผู้เรียน ครู ผู้บริหาร สถานศึกษา และชุมชน มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ สาม ปี ซึ่งเป็นแผนแม่บท นำไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนการโครงการต่างๆ โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีทั้งในระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษา จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามแผนงานในรอบปีอย่างชัดเจน โรงเรียนมีการกำกับติดตามและนิเทศอย่างสม่ำเสมอตามปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพ มีการสรุปงานอย่างต่อเนื่องในโรงเรียน มีการประเมินและรายงานความก้าวหน้าโครงการกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการสรุปโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่ได้ดำเนินงานไปแล้วเป็นระยะ โรงเรียนได้เผยแพร่รูปแบบหรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ เช่น นำเสนอการดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีผ่านกลุ่มไลน์และเว็บไซต์โรงเรียน องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนวัดหนองเก้าขามีระบบการประเมินคุณภาพภายในที่มีคุณภาพสอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา จากบุคลากรภายในและผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกโรงเรียน โดยประเมินผลตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ของโรงเรียน ใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายในการวัดและประเมินผลที่น่าเชื่อถือสอดคล้องกับสภาพจริง มีการประเมินกิจกรรมการเรียนการสอนโดยฝ่ายบริหารและฝ่ายบริหารงานวิชาการภาคเรียนละสองครั้ง โดยใช้รูปแบบการนิเทศ ตรวจเยี่ยมชั้นเรียน และมีการสังเกตการจัดการเรียนการสอนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง โดยใช้รูปแบบการนิเทศจากการสังเกตการสอนในห้องเรียน ดำเนินการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พี เอ โดยประเมินปีละสองครั้ง ใช้รูปแบบการนิเทศจากการสังเกตพฤติกรรมการปฏิบัติงานและตรวจภาระงานที่ได้รับมอบหมาย มีการปรับปรุงและพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยนำผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ มาปรับปรุงพัฒนา องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนวัดหนองเก้าขามีผลการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ในภาพรวมทุกระดับการศึกษาของโรงเรียนและมีผลการประเมินคุณภาพภายในระดับยอดเยี่ยม สาม ปีการศึกษา มีผลการอ่านเขียนคิดวิเคราะห์อยู่ในระดับดีขึ้นไป โรงเรียนเป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรมหรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่สะท้อนภาพความสำเร็จ โดยได้รับรางวัลความสำเร็จในระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือรางวัลการนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที และการทดสอบทางการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ไปใช้วางแผนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนวัดหนองเก้าข่า โดยการนำของผู้บริหารสถานศึกษาและทีมงาน สามารถบริหารจัดการให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้ร่วมกันขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในเป็นไปอย่างราบรื่น และมีความต่อเนื่องจนเกิดเป็นวัฒนธรรมคุณภาพ สะท้อนถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยได้ดำเนินการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตาม เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอง ขั้นตอนการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สาม ขั้นตอนการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สี่ ขั้นตอนการติดตามผลการดำเนินการและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ห้า ขั้นตอนการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา หก ขั้นตอนการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ เจ็ด ขั้นตอนการพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการวางแผนกำกับการนิเทศติดตามงานทุกงานของสถานศึกษา วางแผนและประเมินผลงานของสถานศึกษา โดยการประชุมคณะครู เพื่อนำเสนอและวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน วิเคราะห์จุดอ่อน จุดที่ควรพัฒนาในรอบปีที่ผ่านมาของโรงเรียน เพื่อนำจุดบกพร่องมาพัฒนาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีกิจกรรมการดำเนินงานเพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศของแต่ละฝ่ายงานในรูปแบบเอกสารและงานอิเล็กทรอนิกส์ เช่น งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน การออกวารสารข่าวสารประชาสัมพันธ์ทางไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ โรงเรียนมีผลลัพธ์สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการส่งเสริมความเป็นไทย มีโครงการรักภาษาไทย โครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และสอดคล้องจุดเน้นของโรงเรียน เช่น เอกลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ แข่งขันอัจฉริยภาพคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน